ค่า ad ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขายดีเพราะใช้เทคนิคนี้ครับ รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Facebook เนี่ยมีอาวุธลับสำหรับการยิงโฆษณาเนี่ยซ่อนอยู่ ใช้เทคนิคเนี้ยค่า ad เลยถูกลงหลายเท่า แถมยังได้ลูกค้าเกรดพรีเมียมอีกด้วยครับ เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเพจดังๆ หรือเจ้าของแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยออกสินค้าอะไรมาก็ขายดีนะฮะส่งวันหนึ่งเป็นหลายร้อยออเดอร์เลยทีเดียว แถมยังใช้ค่า ad เนี่ยน้อยลงกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยครับทำให้เขามีกระสุนเนี่ยยิง ad มากกว่าคนที่ไม่ได้ใช้วิธีนี้อีกด้วย เทคนิคที่ว่าก็คือการยิงแอดแบบ conversion ที่จะยิงเข้าไปเจาะจงไปหาคนที่ซื้อเป็นหลัก โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Facebook Pixel ช่วยในการเข้าถึงฐานข้อมูลลูกค้าเกรด A นะฮะที่มีพฤติกรรมชอบซื้อของออนไลน์บน Facebook บ่อยๆ พอยิงแอดเข้าไปแล้วเลยทำให้เราเจอแต่ลูกค้าที่ตรงกลุ่ม และมีกำลังซื้ออีกด้วยครับ ค่าแอดเลยถูกลงทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นทันที อย่างลูกศิษย์ผมหลายๆคน จากที่เคยยิงวัตถุประสงค์แบบเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นมีส่วนร่วมรับชมวิดีโอหรือแบบข้อความเนี่ยฮะทุกวันนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบยิงแอด conversion เนี่ยครับทำให้สามารถสเกลเพิ่มยอดขายขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ ในคอร์สเคล็ดลับยิงแอด conversion เนี่ยผมได้รวบรวมทุกเทคนิคที่จำเป็นที่จะช่วยลดค่าแอดให้ถูกลง และยังเพิ่มยอดขายได้อีกหลายเท่าครับ ซึ่งผมและลูกศิษย์อีกหลายร้อยคนพิสูจน์แล้วครับว่าสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายปลีกขายส่งหรือเป็นบริการเนี่ยสามารถนำเอาเทคนิคนี้ไปทำตามได้เลยครับ เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้อยู่ ผมมี special bonus ให้เป็นของขวัญครับ หนึ่ง นะครับ คอร์สสอนสร้างแชทบอทที่เหมือนมีแอดมินฟรีคอยตอบลูกค้าและปิดการขายให้เอง ไม่ต้องง้อแอดมินเลยครับ สอง ระบบเว็บไซต์สำเร็จรูปเพิ่มยอดขาย Pixel Page ใช้ฟรี สามสิบ วันนะครับ สามารถปิดการขายให้เอง สาม แถมฟรีคอร์สขายของออนไลน์ให้ปัง สองพันยี่สิบเอ็ด สรุปวิธีสร้างยอดขายหลักล้านบนออนไลน์ ทุกเทคนิคจากประสบการณ์ตรง สี่ อัปเดตเทคนิคยิงแอดตลอดทั้งปี ห้า สามารถปรึกษาถามตอบปัญหากับผมในกลุ่มเรียนได้ตลอดทั้งปี และเผย สอง เทคนิคลับเพิ่มยอดขาย สิบ เท่าก่อนคู่แข่ง วิธีการยิงแอด Conversion Catalog เพิ่มยอดขายสำหรับธุรกิจที่มีสินค้าหลายรูปแบบ และโบนัสพิเศษในกลุ่มเรียนอื่นๆอีกมากมายครับ แต่โบนัสทั้งหมดนี้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นครับ จากปกติ หกหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษเหลือเพียง แปดพันเก้าร้อย บาท ต้องบอกเลยครับว่าคอร์สนี้ผมจำเป็นที่จะต้องรับจำนวนจำกัด เพื่อที่ให้ผมและทีมงานสามารถดูแลนักเรียนได้อย่างเต็มที่ครับ ไม่อยากพลาดราคาพิเศษและโบนัส รีบทักเข้า inbox page Winner Thunthorn ฮะ เทคนิคนี้ใครใช้ก่อนปังก่อน แล้วมาลุยไปด้วยกันครับ